ครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกคนทุกท่านนะครับผมวันนี้ผมหมูชนะจนนะครับก็กลับมารับใช้ทุกคนทุกท่านอีกเช่นเคย นะครับด้วยการนำเอาพระเครื่องวัตถุมงคลของครูบาอาจารย์มา เพื่อแบ่งปันให้ได้เช่าบูชากันนะครับ แล้วก็นำมาให้ชมด้วยเผื่อพี่ๆเพื่อนๆไปเจอนะครับต่างถิ่น อาจจะได้วัตถุมงคลนะครับที่ราคาไม่แรง นะครับเพราะว่าวัตถุมงคลของครูบาอาจารย์เนี่ยนะครับก็เดินทางไปทั่วประเทศเลยก็ว่าได้เรียกได้ว่า ลูกศิษย์ลูกหาของครูบาอาจารย์นะครับอยู่ทั่วประเทศรวมถึงต่างประเทศนี่ก็ยังมีนะครับ วันนี้ก็เป็นโอกาสดีนะครับมีวัตถุมงคลเข้ามาบ้างเล็กน้อยนะครับเป็นชุดเล็กๆนะครับ โดยเฉพาะเหรียญมนต์พการเนี่ยก็มีมาแบ่งปันนะครับมีพี่ๆเพื่อนๆหลายคนหลายท่านมากนะครับรอคอยแล้วก็โทรมาสอบถามตลอดเลย นะครับ วันนี้นะครับก็จะพาทุกคนทุกท่านไปชมกันเลยนะครับรายการแรกเลยที่ผมจะนำมาให้ชมวันนี้นะครับเป็น เหรียญมนต์พการเนื้อเงินบริสุทธิ์นะครับนี่ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเปอร์เซ็นต์เงินเนี่ยสูงมากนะครับมนต์พการสองแผ่นดิน เนื้อเงินมาในกล่องกำมะหยี่สีน้ำเงินแบบนี้เลยนะครับผม แกะออกมานะครับ มาชมกันเลย นะครับเป็นวัตถุมงคลที่เพิ่งออกนะครับก็จริงแต่ความนิยมเนี่ยสูงมากนะครับเพราะว่า พิธีการจัดสร้างวิธีเสกนะครับวิธีพีมวลสารต่างๆเนี่ยทำตามตำรับตำรา นะครับโบราณกาลตามตำราครูบาอาจารย์แล้วก็นะครับนำไป นำไปปลุกเสกนะครับนำไป ประกอบพิธีนะครับตามพิธีกรรมทางศาสนาที่เรียกได้ว่าจุดกำเนิดของรามายณะนะครับของ หนุมานเลยนะครับที่ดินแดนภารตะเมืองอินเดียเลย นะครับ เรียกได้ว่านะครับเป็นการปลุกเสก นี่สองแผ่นดินนะครับนี่ปลุกเสกตามคติตามความเชื่อของศาสนาพราหมณ์โดยนะครับโดยพราหมณ์โดยฤาษีนะครับผู้ทรงฌาน แล้วก็แตกฉานนะครับเชี่ยวชาญในด้าน นะครับการปลุกเสกการประกอบพิธีกรรมนะครับซึ่งถ้าพูดถึงพิธีกรรมตามความเชื่อของศาสนาพราหมณ์ตามฮินดูเนี่ยต้องต้องยกให้ อินเดียเลยนะครับเพราะว่า ความเชื่อนะครับความเชื่อในเรื่องของรามายณะขององค์เทพต่างๆเนี่ยนะครับผูกพันอยู่ในวิถีชีวิตของคนอินเดียเนี่ยมาเป็นพันๆปีแล้วนะครับผม แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยได้นำมานะครับปลุกเสกเป็นวาระปิดท้าย นะครับที่วัดท่าสะแบง โดยนะครับพระราชวชิราวิทยาคมและก็ครูบาอาจารย์นะครับพระเกจิที่ทรงพุทธาคมอีกหลายรูปเลยนะครับประกอบพิธี อย่างยิ่งใหญ่และก็เข้มขลัง เหรียญมนต์พการนะครับชื่อว่ามนต์พการวิชามนต์พการเนี่ยร้อนแรงมากนะครับ พุทธคุณในครอบจักรวาลเป็นทั้งป้องกันเป็นทั้งมหาปราบนะครับทั้งคนรักใคร่เอ็นดูเมตตาบารมีนะครับนี่ด้านหลังเป็น ยันหนุมานเท้าเป็นดาวเป็นเดือนแบบนี้นะครับ มือถือพระขัน นะครับปลุกเสกปีสองห้าหกเจ็ดนะครับเมื่อปีที่แล้วนี่เองนะครับอำเภอทุ่งเขาหลวงจังหวัดร้อยเอ็ด นะครับ เนื้อเงินบริสุทธิ์มีมาแบ่งปันเพียงแค่องค์เดียวนะครับองค์นี้เอาราคาเอา สามพัน ถ้วนเลยกันนะครับผม เอาราคา สามพัน ถ้วนนะครับเนี่ย มีมาแบ่งปันเพียงแค่หนึ่งองค์เท่านั้น นะครับ นะครับ สภาพผิวเดิมๆนะครับ ยังเห็นความสวยอยู่นะครับรายการถัดไปมาชม นะครับเนื้อที่เรียกได้ว่างดงามแล้วก็สวยงามมีคนนิยมแล้วก็ นะครับมีลูกศิษย์เนี่ยหมายปองกันมากเลยนั่นก็คือ นะครับ เหรียญเนื้อทองฝาบาทลงยาแดงนะครับลงยาจีวรด้วยนะครับนี่ ยาแดงที่ลงเนี่ยงดงามมากนะครับดูสด ดูสดดูสวยนะครับดูมีมิติมากนะครับ ลงยาแดงลงยาจีวรนะครับมีมาแบ่งปันทั้งสิ้นเนี่ยสามเหรียญด้วยกันนะครับวันนี้ สำหรับพี่ๆที่สนใจนะครับสามารถทักเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับใครเร็วใครได้นะครับผมวัตถุมงคลมีไม่เยอะนะครับ นี่วัตถุมงคลเลือกเจ้าของนะครับ มีดวงสมพงษ์มีบุญสัมพันธ์กันนะครับจะได้ครอบครองไปเสริมบารมี นะครับใช้เป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับบารมีวิชา ของครู นะครับครูบาอาจารย์ได้ปลุกเสก ได้สร้างไว้ให้ลูกศิษย์ได้อาราธนานะครับเป็นที่พึ่งนั่นเอง มีมาแบ่งปันทั้งสิ้นนะครับสามเหรียญเอาราคาเอาพันห้าร้อยบาทรวมส่งนะครับผมสำหรับเหรียญ เหรียญมนพการเนื้อ อทองฝาบาทลงยาแดง นะครับส่วนเนื้อนวะมีเข้ามาเพียงแค่องค์เดียวเท่านั้นนะครับนี่นวะเลข ห้าเก้าสามนะครับนวะนี่จะมีหนึ่งโค้ดแบบนี้นะครับ สีสันก็จะออก นะครับ ดำๆค้ำๆนะครับดู เข้มขลังมากนะครับ เป็นเนื้อยอดนิยมเลยนะครับตลอดการทุกครูบาอาจารย์ก็ว่าได้ถ้าพูดถึงเนื้อนวะ นะครับผมนี่ วันนี้นำมาแบ่งปันราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับเนื้อนวะโลหะ มีกล่องเดิมครบรับประกันแท้ให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับวัตถุมงคลของช่องโอชนะจน นะครับไม่มีเก็บปลายทางนะครับผมมีโอนอย่างเดียวนะครับผม โอนแล้วรอรับวัตถุมงคลได้เลยนะครับถ้า สองสาม วันยังไม่ได้รับเนี่ยติดต่อมาได้เลยนะครับอาจจะมีข้อผิดพลาดลืมส่งกันได้นะครับเดี๋ยวรีบแก้ไขให้รีบส่งให้ นะครับรายการสุดท้ายของเนื้อ ของเหรียญมนต์ประการนะครับเป็นทองแดงผิวรุ้งนะครับนี่สวยๆเลยมีมาแบ่งปันหนึ่งคู่นะครับนี่สองเหรียญด้วยกัน จะมีสองโค้ดแบบนี้นะครับนี่ทองแดงผิวรุ้ง หาค่อนข้างยากนะครับหายากมากนะครับแล้วก็งดงาม ผิวเนี่ยถ้ามองไม่ดีเนี่ยนะครับ คิดว่าเป็นเนื้อนวโลหะเลย ดูความสวยนะครับสวยทะลุซีนจริงๆนะครับนี่ วันนี้นำมาแบ่งปันเอาราคานี่นะครับ เอาราคาเอา หนึ่งพัน ถ้วนแล้วกันนะครับผม หนึ่งพัน ถ้วนนะครับห้าหนึ่งสามสามกับ เจ็ดสี่ หกสามนะครับมีเป็นแค่สองเหรียญเท่านั้น นะครับสวยทะลุซีนเลย นะครับรายการถัดมามาชม เหรียญ เหรียญหล่อดวงดีกันบ้างนะครับวันนี้นี่มีเหรียญหล่อดวงดีเข้ามาสามเหรียญด้วยกันนะครับมีสี่เหรียญนะครับ เข้ามาสี่เหรียญ คัดสวยๆทั้งนั้นเลยดูความสวยนะครับสวยจริงๆนะครับเป็นเหรียญหล่อโบราณนะครับนี่เนื้อทองโบราณ นะครับเป็นมวลสารที่เรียกได้ว่านะครับ เข้มขลังมากนะครับเป็นเนื้อทองโบราณมีทั้งพิมพ์สังคติและพิมพ์รัดประคตนะครับคัดสวยๆมาแบ่งปันให้พี่ๆเพื่อนๆเลยสำหรับใครที่ชอบของความสวยนะครับนี่ ล็อตนี้เนี่ยสวยจริงๆนะครับ ด้านหลังเป็นยันตีนิสิงเหนะครับด้านหน้านี่เป็นพระคาถานวหรคุณ นะครับ นี่ เหรียญ ดวงดีนะครับเขาเรียกว่าเหรียญหล่อดวงดีเนื้อทองโบราณนะครับนี่ของพระราชราวิทยาคม นะครับนี่เจ้าคุณต้อมวัดท่าสะแบงนั่นเองนะครับ เป็นเหรียญขนาดกำลังพอเหมาะนะครับนี่ดวงดีด้านหลังยันตีนะครับ ที่ระลึกกฐินนะครับสวยๆเลยมีสาม มีสามองค์นะครับสองพิมพ์มีพิมพ์สังคติแล้วก็พิมพ์รัดประคตนะครับนี่แล้วแต่ความชอบเลยนะครับ สวยทั้งสามเลยนะครับเปิดแบ่งปันเอาเหรียญละเจ็ดร้อยบาทนะครับนี่ เหรียญหล่อดวงดีได้มาเท่าไหร่ก็ไม่เคยเพียงพอนะครับนี่มีพี่ๆเพื่อนๆนิยมกันมากนะครับ เป็นเหรียญที่น่าบูชานะครับ ออกในพิ วาระนะครับที่ระลึกกฐิน นะครับอีกหนึ่งเหรียญนะครับเป็นเนื้อ อทองโบราณแบบนี้นะครับห่วงเชื่อม ห่วงเชื่อมห่วงเชื่อมนี่หายากนะครับห่วงเชื่อมนี่หายากมาก ครับ เป็นพิมพ์สังคติห่วงเชื่อมนะครับวันนี้นำมาแบ่งปันเอาราคาเอาแปดร้อยถ้วนรวมส่งนะครับผม สังคติห่วงเชื่อมนะครับ สำหรับเหรียญพระอาจารย์ ต้อมประภัสโรนะครับ อ่า รายการถัดมามาชมหนุมานองค์ครูกันบ้างนะครับเผื่อมีพี่ๆเพื่อนๆสนใจ นะครับเป็นรายการแจกทานนะครับนี่เนื้อเป็นเนื้อ นะครับเป็นเนื้อ อ่าเป็นเนื้อมหามวลสารนะครับนี่ เนื้อชนวน นี่นะครับเป็นหนุมานยืนเต็มองค์แบบนี้นะครับเป็นหนุมานหน้าตรงนะครับ หนุมานหน้าตรงยืนเต็มองค์นะครับ รายการหลังเรียบเลข เก้าหนึ่งห้า เก้าหนึ่งสี่เก้า นะครับวันนี้นำมาแบ่งปันเอาราคาเอาเจ็ดร้อยถ้วนนะครับผม หนุมาน องค์ครู นะครับรายการถัดมามาชม นี่ นะครับเป็น อ่า นี่นะครับมังกรคู่ทิพมน นะครับนี่มังกรคู่ทิพมนมี อ่า มีมาแบ่งปันสอง รายการด้วยกันนะครับมีมาแบ่งปันสองรายการสององค์นะครับเป็นเนื้อชนวน เป็นเนื้อชนวนหนึ่งองค์และก็เนื้อ เงินบริสุทธิ์หนึ่งองค์ด้วยกันนะครับ อ่าเดี๋ยวมาชมเนื้อชนวนกันก่อนเนื้อชนวนนี่มาในเลี่ยมกรอบพร้อมใช้เลย นะครับนี่เลี่ยมกรอบพร้อมใช้ นี่สวยๆเลยนะครับเลขรู้เลขนะครับเลขในเลขหนึ่งหกแปดห้า โอ้เลขมงคลเลยนะครับนี่เลขหนึ่งหก นี่หนึ่งหกแปดห้า นะครับหนึ่งหกแปดเนี่ยก็คือรวยทางเดียวห้านี่ก็คือนะครับเลขแห่งทรัพย์สมบัติเลข ความร่ำรวยนะครับนี่สุดยอดมากนะครับเลขเป็นมงคลมาก แล้วก็เป็นเหรียญทิพมนต์นะครับซึ่งถือว่าเป็นมนต์ ทิพมนต์หลวงเนี่ยเป็นมนต์ที่เรียกได้ว่าเป็นตำรับตำราสูงสุดของพระอาจารย์เลยนะครับนี่ ของสายวัดท่าสะแบงเลยก็ว่าได้นะครับนี่ พระราชวัชราวิทยาคมอนุสรณ์ประภัสโรวัดท่าสะแบงนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นเหรียญ พระอาจารย์นะครับ งดงามมากรายละเอียดสวยงามมากนะครับนี่เป็นเหรียญมังกรคู่แบบนี้ นะครับมีกล่องเดิมครบเลี่ยมพร้อมใช้นะครับเลขหนึ่งหกแปดห้านะครับเลขสวยๆเลขมงคลหายากมาก นะครับผมวันนี้เอาราคาเอาห้าร้อยห้าสิบบาทแล้วกันนะครับสำหรับเหรียญ อาจารย์ต้อมนะครับมังกรคู่ทิพมนนะครับ รายการถัดมามาชม เนื้อเงินบริสุทธิ์นะครับมาในกล่องกำมะหยี่นะครับมีกล่องเดิมครบนะครับผม เนื้อเงินบริสุทธิ์นะครับเลขสามห้าศูนย์ นะครับดูยันด้านหลังรับประกันแท้ให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมีโค้ดมี run number ชัดเจนนะครับเรียบร้อยตาม กระบวนการนะครับจัดสร้างนี่ นะครับเป็นเหรียญมังกรคู่นะครับด้านบนมีพระพุทธแล้วก็มีพระอาจารย์นะครับออกแบบได้งดงามสวยงามวิจิตรมากนะครับ วันนี้นำมาแบ่งปันเอาราคาเอา หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับได้เนื้อเงินบริสุทธิ์คุ้มมากนะครับผม อ่า รายการถัดมานะครับมาชม ของหลวงปู่พระมหาศิลาของเรากันบ้าง นะครับวันนี้เหรียญกฐินกฐินรุ่นหนึ่งเลยนะครับศักดิ์ศรีรุ่นแรก พิธีมหากรรมฐานนะครับเนื้อ ทองแดงรมดำเลขหนึ่งสามศูนย์สี่สามนะครับ สามศูนย์สี่สามนะครับเหรียญรุ่นแรกเลยศักดิ์ศรีรุ่นแรกนะครับปีหกสิบห้า พิธีพุทธาภิเษกนี้ยิ่งใหญ่มากนะครับ รุ่นแรกรุ่นแรกนะครับคมๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับนี่ วันนี้นำมาแบ่งปันราคาเอา หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับสำหรับ กฐินรุ่นแรกของหลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโทนะครับ รายการถัดมามาชมตะกรุดโคตรตัดเซียนนะครับยังอยู่นะครับนี่สำหรับใครที่ต้องการ นี่นะครับโชคลาภการพนันขันต่อนะครับการเอาชนะคู่แข่งเนี่ย นะครับนี่ถึงชื่อว่าโคตรตัดเซียนอ่าตัดโคตรเซียนนะครับนี่ เป็นตะกรุดปั๊มนะครับพอกผงว่านยาแบบนี้นะครับนำมาแบ่งปันราคาเอา หนึ่งพันสองร้อย เพียงเท่านั้นนะครับผม ใบฝอยเดิมจากวัดเลยนะครับผม สำหรับตะกรุด ตัดโคตรเซียนนะครับรายการถัดมาเป็น สมเด็จผงเก่า สมเด็จผงเก่าแจกทานของหลวงปู่นะครับปลุกเสกพิธีเสาห้า เป็นรุ่นหนึ่งนะครับยุคสวนสงเลยนะครับนี่สวนสงเจเปะนะครับ พระยุคต้นวันนี้นำมาแบ่งปันเอาราคาเอาสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ สี่ร้อยห้าสิบบาทรวมส่งแล้วนะครับรุ่นหนึ่ง ได้ไปไม่ต้องกลัวหลงนะครับว่าเป็นวัตถุมงคลของใครนะครับหลายคนหลายท่านเนี่ยนิยมการสะสมวัตถุมงคลได้วัตถุมงคลไปเยอะๆเนี่ยจำไม่ได้นะครับว่าเป็นของครูบาอาจารย์ท่านใด นี่อันนี้เป็นของหลวงปู่ง่ายๆเลยนะครับในด้านหลังมีทั้งรูปหลวงปู่ด้วยนะครับนี่ อ่าเอาราคาเอาสี่ร้อยห้าสิบเพียงเท่านั้นนะครับผม รายการ ถัดมานะครับขุนแผน นี่ขุนแผนรวยโกดล้านเนื้อเกสรนะครับเหลืออยู่เพียงแค่องค์เดียวเท่านั้นนะครับเนื้อเกสร นี่นะครับผสมผงเก่าของหลวงปู่เยอะมากนะครับนี่ อ่ามวลสารเดิมพีมาจากขุนแผนที่หลวงปู่ท่านฝังกุไว้ มีเส้นเกษาด้วยนะครับเปิดราคาเอาห้าร้อยถ้วนรวมส่งนะครับผม สำหรับขุนแผนรวยโกดล้านนะครับ ส่วนรายการตะกรุดนี่ตะกรุดเงินนะครับตะกรุดเงินนี่เอาราคา เอาราคาแบบเบาๆเลยนะครับนี่เนื้อ อ่าผงพุทธคุณนะครับนี่แร่ธาตุกายสิทธิ์ตะกรุดเงินนะครับเปิดแบ่งปันเอาราคา เอาราคาเอาหนึ่งพัน นะครับหนึ่งพันถ้วนนะกันนะครับผม เอาราคาเอาหนึ่งพันถ้วนตะกรุดเงินนะครับในด้านหลัง อ่าเดี๋ยวมีเพียงแค่องค์เดียวเท่านั้นนะครับผม รายการถัดมานะครับมาชม นี่นะครับมาชมสมิงคำรามรุ่นอิติสุขโตเนื้อชนวนเก่าโบราณหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับปลุกเสกในพิธีจันเพญ นะครับ อ่า ของแท้แท้ๆต้นตำรับแท้ๆเลยนะครับวันนี้มีมาแบ่งปันสององค์มีกล่องเดิมครบนะครับ อาจจะมีเพียงแค่สองเนื้อเท่านั้นนะครับสมิงคำรามอิติสุขโตจะมีเนื้อสำริดพายน้ำเงินแล้วก็ชนวนเก่าโบราณ นะครับนี่วันนี้เอาราคาเท่ากันเลยนะครับเอาราคาเอา หนึ่งพันสามร้อย บาท ของแท้เลยนะครับแท้อัตโนมัติรับประกันแท้ให้ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับนี่พายน้ำเงินก็จะออกพายน้ำเงินออกจะออกสีม่วงๆแบบนี้ นะครับชนวนโบราณก็จะออกทองทองแบบนี้ ดูนะครับ ทุกส่วน ของร่างกายของเสือเนี่ยจะต้องมียันคมๆแบบนี้ตัวใหญ่ๆเต็มฟอร์มนะครับ ยันต้องคมๆลึกๆเขี้ยวใหญ่ๆแบบนี้ ที่สำคัญเลยดูใต้ฐานนะครับเลข run number ต้องเป็นแบบนี้นะครับรุ่นนี้เนี่ย run number จะไม่เหมือนใครเลย นะครับนี่เป็นเอกลักษณ์มากเนี่ยเลขสี่ห้าหนึ่ง นะครับสี่ห้าหนึ่งกับเก้าเก้าสองนะครับ ใต้ฐานก็จะอุด ผงพุทธคุณมวลสารแบบนี้นะครับนี่เนื้อพายน้ำเงิน นี่ นะครับเนื้อสำริดพายน้ำเงินเนี่ย นะครับมี พลอยเสกด้วยนะครับนี่มีโค้ดมี run number ชัดเจน run number กับโค้ดต้องแบบนี้เท่านั้นนะครับ อ่าวันนี้นำมาแบ่งปันราคาเดียวเลยนะครับเอา หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับตนละ หนึ่งพันสามร้อย บาท ทุกวันนี้นี่มีเก๊เยอะมากนะครับตัวจริงเนี่ยหายากมาก นะครับหลวงปู่ปลูกเสกนี่หลายวาระมากนะครับผม พิธีพุทธาภิเษกยิ่งใหญ่มาก นี่เข้มขลังสุดๆนะครับสมิงคำรามวิชาเสือของหลวงปู่นะไม่เป็นสองรองใคร ในแผ่นดินเลยก็ว่าได้ นะครับ รายการถัดมานะครับพระปิดตาแม่ศรีดาจันทร์นะครับเผื่อพี่ๆเพื่อนๆกำลังถามหาอยู่นะครับมีคนตามหา นะครับทักเข้ามาสอบถามอยู่นะครับผม วันนี้มีเข้ามาหนึ่งองค์นะครับเพราะอยู่กับผมที่ผมเก็บไว้เนี่ยเยอะๆเนี่ยหมดแล้วนะครับผมอันนี้นี่เป็น วัตถุมงคล นะครับเข้ามาใหม่ เดี๋ยวจะแกะให้ชมนะครับเป็นเนื้อผง นี่เนื้อผงพุทธคุณโรยผงไม้ขนุนแม่สีดาจันนะครับรายการตะกรุดเงินคู่ ประสบการณ์นี่สูงมากนะครับ แกะออกมาชม นะครับดูเลขรันนัมเบอร์ สองหกสามเจ็ดนะครับนี่สองหกสามเจ็ด ตะกรุดเงินคู่ นี่ดูเนื้อผงพุทธคุณ นะครับ เข้มๆแน่นๆแบบนี้เลยนะครับโอ้สุดๆเลยนะครับสวยงามมากดูเข้มขลังมากนะครับนี่ อ่า พระปิดตานะครับหนุนทรัพย์รับโชคแม่ศรีดาจันทร์นะครับที่ระลึกสร้างศาลาปฏิบัติธรรมวัดบัวแดง นะครับเวียงสาจังหวัดน่านนะครับมีมาแบ่งปันเพียงแค่หนึ่งองค์เท่านั้น นะครับเปิดแบ่งปันเอาราคา เอาราคาเอาเก้าร้อยถ้วนนะครับตะกรุดเงินคู่มีเพียงแค่องค์เดียวนะครับผม รายการถัดมาเป็น นะครับพระปิดตากฐิน กฐินหกสิบเจ็ดนะครับ พิมพ์ใหญ่เจ้าคุณต้อมวัดท่าสะแบงนะครับที่ลึกกฐินมีเหลืออยู่หนึ่งองค์ด้วยกัน นะครับเปิดแบ่งปันราคาเจ็ดร้อยบาทนะครับผมเนื้อขาวผงพุทธคุณ นะครับปิดตากระหนกข้างนั่นเองพิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์ใหญ่ ปิดตากระหนกข้างพิมพ์ใหญ่มีเลขรันนัมเบอร์ห้าศูนย์หกเจ็ดนะครับ สวยๆเลยนะครับนี่ ตาวัดท่าสะแบงนะครับเปิดแบ่งปันเอาเจ็ดร้อยนะครับมีกล่องเดิมครบเลยนะครับ พิมพ์ใหญ่ อ่า พระผงเจริญพรนะครับพระผงเจริญพรหลวงปู่หนูอินยังอยู่นะครับนี่ยังอยู่เปิดแบ่งปันองค์ละสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ นี่เจริญพรบนหลวงปู่หนูอิน นี่ กิติสาโรนะครับวัดพุทธมงวัดป่าพุทธมงคลนะครับจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับครูบาอาจารย์แห่งเมืองน้ำดำ ผู้ทรงพุทธคมแก่กล้ามากนะครับผม พลอยเสกแน่นๆเลยรายการพลอยที่มีพลอยเสกเนี่ยไม่ได้มีทุกองค์นะครับนี่เป็นรายการลุ้นนะครับ ได้มาสององค์พลอยเสกแน่นๆแบบนี้นะครับ หายากเช่นกันนะครับผม รายการถัดมามาชม เหรียญหนุมานนะครับหรือว่าเหรียญครอบจักรวาลเนี่ยมนต์ประการหลวงปู่เวินคุเนสโกวัดบุรพาโคกเครือ นะครับผมได้เนื้อ เนื้อทองแดงนะครับสวยๆเช่นกันนะครับนี่เป็นหลวงปู่เวินคุเนสโก นะครับเลขสามสองเก้าเก้า นะครับ เนื้อทองแดง นะครับด้านหลังเป็นหนุมานหนุมานเชิญธงครอบจักรวาลนะครับ นำมาแบ่งปันราคาเอาหกร้อยถ้วนนะครับเหรียญหนุมานหลวงปู่เวิน คุเนสโก นะครับสำหรับวันนี้ก็มีวัตถุมงคลนะครับไม่เยอะนะครับมีประมาณเท่านี้ นะครับอ่าส่วนหลวงปู่เวินเหรียญเจริญพรนะครับเหรียญเจริญพรยังยังเหลืออยู่นะครับให้ชมเหรียญเจริญพรหลวงปู่เวิน นะครับเจริญพรหลวงปู่เวินคุเนสโก นะครับเหลืออยู่หนึ่งเหรียญด้วยกันนะครับในเปิดดังปันเหรียญละเจ็ดร้อยนะครับเลขแปดเจ็ดหนึ่งนะครับผมนี่ ไปสวยเลยนะครับเนื้อชนวนนี่ อ่า เนื้อชนวนทองแดงนะครับ อ่าเป็นทองแดงลุงนะครับ เป็นทองแดงลุงเจ้าน้ำเงินนะครับผม สำหรับวันนี้ก็มีวัตถุมงคลมาแบ่งปันพี่ๆเพื่อนๆประมาณเท่านี้นะครับ มีไม่เยอะไม่เยอะนะครับ วันนี้มีเล็กน้อยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาพี่ๆเพื่อนๆเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ